แล้ว
ใช่ไหมไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดหรอกเนาะ ใช่ไหมเป็นเด็กเป็นเล็กน่ะก็แค่ขยันทำงานเฉยๆใช่ไหมเธอน่ะ
ไม่ใช่ล่ะ ขยันทำงาน ขยันทำงานมากด้วย งั้นพี่อยู่คาราวานอะไรอย่างนั้นด้วย
เออ คาราวานไม่ไม่มีนะฉันไม่มีคาราวาน ฉันเพิ่งจะนั่งเรือมาได้ประมาณสักสองวันนะ ใช่
สองวัน พี่เข้ามาสองวัน
อืม ใช่เรือฉันเพิ่งถึงได้สองวันนะนะ
พี่อพยพมาได้สองวันโดยที่มี
เปล่าเปล่าคือก่อนหน้านี้ฉันก็เคย ใช้ชีวิตที่นี่แล้วแต่ว่าอืมตอนนั้นมันรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขนะก็เลยเดินเรือจากไป
อีกครั้ง
หลายเดือนอยู่ใช่ใช่
แล้วก็กลับมาอีกครั้ง ถูกต้องไหม
ใช่ฉันคือ ใช่ ฉันได้ยินว่ามันเออเวทมนต์มนต์ดำมนต์ดำมันไม่ค่อยมีแล้วนะก็เลยกลับมานะ
แล้วสหายพี่ล่ะ
อืม บางคนเขาก็กลับมานะบางคนเขาก็ ยังคงคิดว่ามนต์ดำมันยังอยู่อะไรแบบเนี้ย
มนต์ดำมากไหมในสมัยนู้น
โอ้ เรียกว่ามันปกคลุมไปทั่วเมืองเลยแต่มองไปที่ไหนก็เห็นแต่ความมืด
ถ้าเป็นภาษาของฉัน
อ่า
บรรยากาศในสมัยที่พี่อยู่คงมาคุมากๆ
อ่า ใช่มันมีแต่ความตึงเครียดน่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้เราไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเหรอ
ใช่ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำมันจะถูกแต่มันก็ ไม่สามารถเอาชนะความมืดได้เลย
สมัยนี้มันคงดีขึ้นเยอะ
ก็
ตั้งแต่ฉันมาฉันก็ไม่เห็นเลยนะ
อย่างที่เห็น ใช่ฉันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะมาก อืมแต่ก็ไม่แน่นะ หลังจากนี้อีกประมาณสักไม่เกินห้านาทีฉันอาจจะ โดนชายห้า
พี่อย่าคิดอย่างนั้น
ฉันอาจจะโดนชายห้าคนล้อมไปด้วยปืนก็ได้
ไม่มีแบบนั้นหรอก ฉันจะคอยช่วยเอง
อืม เฮ้ย จริงหรือเปล่า
ระหว่างพี่กับฉันเรามาดูกันว่า
อ่า
ใครจะควบม้าออกจากนี่ได้เร็วกว่ากัน ถ้าสถานการณ์ไม่สู้ดีนะ
ฉันกลัวว่าจะเป็นเธอที่ได้ควบม้าไปพร้อมกับชายห้าคนนั้นน่ะสิ และเป็นฉันคนเดียวที่อยู่ในนี้ ฉันหรือว่าฉันคิดระแวงเธอมากเกินไปอะ
พี่คิดระแวงฉันมากเกินไป
มากเกินไปใช่ไหมอืมฉันขอโทษ
ถูกต้อง
ฉันคงจะระแวงไปอ่ะ
ไม่เป็นไร
คนมันแก่แล้วก็อย่างนี้แหละ
พี่แก่มากแล้ว
ใช่คงจะคิดมากไปน่ะ
ประสบการณ์ชีวิตของพี่มันก็เลยสอน
ใช
ให้พี่ระแวดระวังคน
่ ใช่ โดยเฉพาะผู้หญิงน่ะมันค่อนข้างจะไว้ใจยาก
ไม่ ฉันเป็นเด็กนะ
อ๋อก็ก็จริงอ่ะเด็กๆมักจะพูดความจริงเสมอใช่ไหม
ต้อง
อืมให้ตายสิข้างในข้างในนี้มันก็เป็นเหมืองที่ร้อนนะแต่มันรู้สึกว่าฉันเสียวสันหลังเย็นวาบยังไงก็ไม่รู้อะนะ
พี่ก็แค่จิตปรุงแต่งน่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมฉันคงจะระแวงไปเองใช่
ใช่
ฉันก็ผ่านสงครามมาเยอะเกินไปฉันแค่ระแวงไปเองใช่ ฉันต้องหัดปรับปรุงทัศนคติฉันใหม่ซะแล้ว ฉันต้องมองโลกในแง่ดีกว่านี้
พี่อยาก ได้คน
หืม
ที่ต้องการปรับทัศนคติอย่างนั้นหรือ
ไปเดี๋ยวฉันปรับของฉันเองได้ดีกว่านะเดี๋ยวฉันปรับของฉันเองได้แต่ฉันกำลังจะเรียนรู้อยู่แหละ เรียนเรียนรู้ถึงวิธีที่มองโลกในแง่ดี ว่าแต่ว่านี่กำลังจะเรียนรู้วิธีการทำอุปกรณ์ปืนหรือเปล่า
เรื่องแย่ คือการที่เวลาฉันเปิดหนังสือแล้วมันพูดไม่ได้
อืม เอาเป็นว่าฉันจะสอนเธอสักเรื่อง
เรื่อง
ฮะฉันสอนได้นะ
เรื่องที่มันน่าตลกคือพี่ถามฉันตอนฉันเปิดหนังสือ
คือ ก็ก็ดีแล้วไงเดี๋ยวฉันจะบอกว่าเออก่อนที่เธอจะเปิดหนังสืออ่ะฉัน เธอให้เปิดลำคอค้างไว้อ่ะแล้วก็เปิดหนังสือ
ว่าไป อ๋อฉันควรที่จะพูดก่อนที่จะทำงานอย่างนั้น
เออเปิดลำคอค้างไว้แล้วก็ จะเปิดกระเป๋าหรือว่าเปิดหนังสือก็มันก็จะ
เข้าใจแล้ว
ลำคออ่านั่นนั่นน่ะใช่แล้ว
มา
ใช่
พี่มีอะไรจะพูดพี่พูดมาพี่ถามมาฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วนางหนู ฉันฉันจะถามว่าอ๋อนี่กำลังทำเอ่ออุปกรณ์ไอ้นี่ใช่ไหมอุปกรณ์ทำปืนเหรอ
อะไร ฉันไม่ชอบปืนไม่ชอบเลย
เอ้าแล้วเธอเป็นคนขาวจะจะไม่ชอบปืนได้ยังไงอ่ะ หืม
อืม
เธอก็ต้องใช้ปืนอยู่แล้วนี่นะ
ฉันว่า อาวุธอ่ะ มันใช้สำหรับคนที่ ไม่รู้ว่าจะปกป้องตัวเองยังไง
เฮ้ย
การเจรจาต่างหากคือสิ่งเดียว
โอ้ย
ที่เราเกิดมาแล้วใช้มันปกป้องตัวเราเองได้
แน่ใจว่านี่เด็ก
อะไรนะ <laughs>
แน่ใจเหรอว่าเธอเด็กแหละ
พี่สิ อย่าทำหลุดสิ <chuckles>
เธอไม่ใช่เด็กแล้วนะฉันว่า
ฉันเป็นเด็ก
เหมือนเธอวางแผนอะไรอยู่หรือเปล่าการที่ฉันมาที่นี่แหละ
ไม่ได้วางแผนอะไร
การที่ฉันอยู่ตรงนี้กับเธอตรงนี้มัน มันมันเป็นเรื่องที่ควรแล้วใช่ไหม
การที่พี่อยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้
ใช่
มันเป็นเรื่องบังเอิญทุกอย่างคือเรื่องบังเอิญ
อ๋อ มันเป็นเรื่องมันเอิญใช่ไหม
ใช่มันคือเรื่องบังเอิญ
เธอจริงๆแล้วเธอก็อยู่ที่นี่คนเดียวแต่แรกอยู่แล้วสินะ ใช่ไหม
ฉันนะคะฉันฉันยืนทำงานของฉันอยู่คนเดียวมาตลอดอยู่แล้ว
อืมไม่ได้มีการวางแผน
พี่เดินเข้ามา
นั่นน่ะสิฉันแค่
เพื่อจะให้เพื่อที่จะมาเป็นความบังเอิญของฉันถูกต้องไหม
ไม่ยิ่งพูดแล้วยิ่งกลัว
พี่ไม่ต้องกลัวอย่าให้จิตปรุงแต่งสิ
ฉันรู้สึกว่ามันหนาวในนี้มันหนาวจังเลย
<chuckles>
เออในนี้มันหนาวเหลือเกินฉันไม่ได้มีของมีค่าอะไรหรอกนะ
ไม่หรอก ถ้ำน่ะ มันก็มีแม่น้ำไหลผ่านถูกไหมล่ะ
ใช่อ๋อมันเก็บเก็บความเย็นใช่ไหม
มันจะหนาวมันก็เป็นเรื่องปกติ ใช่
อ๋อเก็บความเย็น
ถูกต้อง เกี่ยวคำเย็นอย่างนั้นล่ะ
อืม
พี่คิดมากไปเองน่ะ
ว่าแต่เธอแสดงว่านี่เพิ่งเริ่มทำคาราวานกันใช่ไหมนะ
ไม่ ฉันเป็นประชาชน
นี่อีกเดี๋ยวก็ต้องเป็นคาราวานใช่ไหมฮะ
ฉันไม่มี ไม่ คนเราจะยิ่งใหญ่ได้
เอา เฮ้ย
ด้วยการที่ต้องเข้าคาราวานเท่านั้นเหรอ
เฮ้ย โห
หึ
ลึกซึ้งอะนะ มันก็จริงที่เธออย่างที่เธอว่าเลย หรือว่าจะเป็น
การเป็นคาราวานคือการที่ทุกคนจะรู้จักพี่ในนามของชื่อคาราวาน
แม่ค้าเหรอ
แต่จะมีใครสักกี่คนที่จำพี่ได้จากชื่อของพี่เอง
เฮ้ย
เดี๋ยวทำให้ดู
ยังไงอะ ทำอะไรให้ดูอะ อ่ะฉันปิดหนังสือก่อนอะ มันมันทำอะไรวะ มันทำอะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวทำให้ดูอย่างนั้นแหละ เรียกม้ามาแล้วหลังจากนั้น กูว่า กูว่า เออที่เรามีขวานอยู่นะ อย่านะอย่านะ อย่านะสวนอยู่นะ เสียงมันน่ากลัวมากเลยเสียงน้องก็แบบ เย็นจะเยือกอะแบบไม่ได้น่ากลัวมันคือแบบเย็นจะเยือกแบบ อืมเหมือนมีอะไรซ่อนไว้อยู่ อันนี้เหลือเท่าไหร่เหลือสี่อันนะ โอ้นี่ไงมันเต็มเลยนี่ โอ้ ว่ายังไง ไหนอะที่จะทำให้ฉันดูอะ
ทำอะไร
เมื่ออ้าวเมื่อกี้บอกเดี๋ยวทำให้ดู
ทำให้ดูไง
อ้าวทำอะไรอะ
ก็เป็น ก็ไม่ต้องเข้าคาราวาน
อ๋อเข้าใจแล้ว ฉันคิดว่าเธอจะไปหยิบปืนมาซะอีกนะ
บอกแล้วว่าปืนมันมีไว้สำหรับคนที่ไม่รู้จะปกป้องตัวเองยังไง
เออเอาเป็นว่างั้นเรามาแนะนำตัวกันก่อนเลยดีไหมเพื่อความที่จะสบายใจจริงๆเราก็ควรจะบอกชื่อกันแต่แรกแล้วแต่ฉันก็ลืมนะ ใช่ฉัน ฉันชื่อว่าโรก เป็นชื่อจริงเลยใช่
โรก ชื่อจริงของพี่คือโรก ถูกต้องไหม
ใช่ถูกต้องแล้ว
ฉันชื่อเร
จะไม่พูด ชื่อเรเหรอเร
ใช่
เรเฉยๆเหรอ ไม่มีไม่ใช่เรชงเรเชลใช่ไหมอ๋อเรเช
เร เฉยๆ ไม่มี
ได
ก็เหมือน้โรก มีโรกอย่างอื่นไหมล่ะ
ไม่มีมีแค่โรกก็แค่โรกเฉย
ใช่ ฉันก็เร ฉันแค่เรแค่นั้น
ๆโอ้ แล้วเดินทางมาคนเดียวหรือไงเนี่ยเร
ถูกต้อง
ฮะมานี่ได้กี่วันแล้วน่ะ
มาที่นี่อพยพมาได้
เดินเรือมานานหรือยัง
ประมาณ
น่าจะอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่า
หนึ่งเดือนได้แล้ว
อู้มาตั้งเดือนหนึ่งเลยเหรอเนี่ย การที่อยู่ที่นี่หรือว่าเธอจะขายสแคปอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ไม่
เอ้าแล้วจะขุดไปทำอะไรอ่ะ
ขุดไว้ ฉันค่อนข้างที่จะมีสหาย มีพี่ชใช่
อ๋อ มีพี่ชายนะ พี่ชายแบบในสายเลือดเลยหรือไง
แล้วพี่เลิฟล่ะ ใช่แล้ว
ฉัน
ชื่อพี่เดรก
ชื่อพี่เรก ฉันก็มีสหายอยู่แล้ว
เดรก
เป็นชนพื้นเมืองอะนะก็ เออใครที่เป็นชนพื้นเมืองก็จะเป็น
สหายพี่ชื่ออะไร สหายพี่เลิฟชื่ออะไรเผื่อฉันจะรู้จัก
โอ้โห เออเธอน่าจะไม่รู้จักอะเพราะเขาเป็นคนเก่าๆทั้งนั้นเลย ส่วนชนพื้นเมืองที่อยู่ปัจจุบันนะฉันไม่ค่อยรู้จักอะรู้จักอยู่คนเดียวก็คือเรเชลอะเพิ่งเจอเมื่อวานอะ
จะได้รู้อ่ะฮะ
แสดงว่าขุดสตง steel ไปขายให้เราคาราวานพวกนี้สินะ หรือให้ก็ไม่ก็ให้พี่ชาย
ไม่เคย ไม่เคยได้เงินจากการทำงานพวกนี้
เอา แล้วเธอก็ต้อง เธอก็ต้องซื้อกาแฟมาในการทำงานไม่ใช่หรือไง
ทำอย่างอื่นได้มากกว่า อันนี้
อันนี้ทำไปเพื่ออะไร
ทำให้เฉย
เฮ้ย เรที่เป็นคนใจดีขนาดนั้นเลยหรือไง
ๆ
ทำให้เฉยๆเหรอ
มาก
ทำให้เฉยๆนะนั่นมันเสียค่ากาแฟตั้งเยอะนะเร
ๆ ไม่เป็นไร เงินมีไว้
อู้
เพื่อแค่ ดำรงอยู่นะ มิตรภาพต่างหากที่มันจะอยู่ตลอดไป
โอ้ซาบซึ้งจังเลยอะนะ
อยู่กับพี่แล้วหนูไม่เหมือนเด็กเลย
ใช่ หนูไม่เหมือนเลยอะ เด็กเขาไม่น่าจะพูดขนาดนี้อะ
ไม่หรอก
ไม่ใช่ <laughs> อายุเท่าไหร่นะเรานะ
พี่ดูถูกเด็กไป
อ๋อ <laughs> เปล่าฉันหมายถึงว่าอืมหมายถึงว่าเออเออเธอเหนือกว่าเด็กทั่วไปนิดหน่อยอ่ะใช่ใช่
หนูก็แค่ฉลาด
เออเออโอ้แกไม่ดูถูกเด็กเลยนะ <laughs> จะบอกว่าแกฉลาดกว่าคนทั่วไปสินะ ให้ตาย
ไม่หรอก
ไม่ค่อยจะชมตัวเองเลย
คนทั่ว ไม่นะพี่คิดแบบนั้นเอง
อ๋อใช่ใช่ฉันคิดว่าเธอฉลาดใช่ใช่ใช่
หนูก็แค่ หนูแค่บอกว่าหนูฉลาด เพราะว่า
อืม
หนูไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนมาเพื่อถ่อมตัวเองอะ <chuckles>
จะจริงอะนะใช่เธอเป็นเด็กที่เรียนรู้ไวอะนะเรียนรู้ไวมาก
มนุษย์เรา ควรที่จะพูดอะไรโดยที่ เชื่อได้ครึ่งเดียวด้วยเหรอ ทั้งๆที่
ๆอืม
เราดีกว่านั้นน่ะ
อืมอืมแสดงว่าเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะเด็กคนนี้เนี่ย
พี่รู้ได้ไงว่าฉันชอบอ่านหนังสือ
ฉันว่าเธอน่าจะอ่านมาหลายเล่มอยู่ คนฉลาดมักอ่านหนังสือเยอะไง ส่วนฉันน่ะเหรอฉันไม่เคยจะอ่านมันเลยอ่ะ
แต่พี่ดูท่าจะเป็นคนชอบอ่านคนนะ
หืม เออรู้ เลอ ก็ใช่อ่ะนะก็ถูกต้องแล้วอะ รู้ รู้ได้ยังไงอ่ะ นะ เอ๊ะ ก็เพราะว่าเธอเป็นเด็กฉลาดสินะ อืม
พี่อายุเท่าไหร่ ใช่ไหม
โอ้ยปีนี้ก็สามสิบแล้วแก่ไหมล่ะ
นะ พี่อายุสามสิบ
ใช่
ไม่ ไม่แก่ เข้าใจได้
ใช่เหรอมันก็น่าจะ ผ่านมาครึ่งชีวิตแล้วอะนะอืม
อย่างน้อย ทำไมถึงคิดว่าอายุสามสิบแล้วผ่านมาครึ่งชีวิต
โอ้ฉันว่า
พี่จะไม่อยู่เกินอายุหกสิบเอ็ดเหรอ
โอ้ยใช่แล้วรู้ความคิดฉันดีเลยก็ฉันว่าสักหกสิบฉันก็จะเกษียณตัวเองแล้วอะนะ ผ่านสงครามอะไรมันก็ตั้งหลายรอบแล้วคิดว่าคงจะได้เวลาพักผ่อนนะ
สงคราม
ใช่ก็
มีแต่ความเจ็บปวด
มันก็จริงอะนะมีแต่ความสูญเสียซะด้วย ก็เลยอยากจะลองใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาเขาดูอะนะครั้งนี้
คนธรรมดาล่ะสุขที่สุดแล้ว
ใช่ใช่ไม่ต้องคิดอะไรให้มันมากไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรดีอะไม่ต้องออกความเห็นไม่ต้องนำอะไรเยอะนะ ไม่ต้องนำใครด้วย
เราแค่ใช้ชีวิตให้เป็นปกติในทุกวันก็ยากแล้ว
เธอพูดอีกก็ถูกอีกอะนะใช่ เธอกะจะเอา scrap สักเท่าไหร่เลยเนี่ยมาขนาดนี้ฮะ
ทำไปเรื่อย
ไปเรื่อย
ๆ ใช่ แล้วพี่ล่ะ พี่จะทำเอาไปทำอะไร
ๆจะเอาไปให้เอ่อชนเผ่าที่เขาเพิ่งอพยพมาสิ อย่างเช่นแบบเขาขาดน่าจะขาด scrap กับ steel bar อะไรแบบเนี้ย
ครับกับสตีลบาร์ ส่วนใหญ่เข้าไปทำธนูกันถูกต้องไหม
เออจะเป็นขวานนะ
อ๋อขวาน
ส่วนจะอยู่ส่วนขวานพวกธนูจะเป็นไม้สนไม้โอ๊กนะน่าจะมีกันแล้วละไม้เนี่ย
เข้าใจได้
ก็เลยมาขุดซะหน่อยจะได้ ส่งให้เขาสักนิดนึงใช่
อือฮึ
ถ้าอยากถ้าอยากรีบทำก็อาจจะต้องหาคนที่คนเก่าๆอ่ะเขาน่าจะมีถึงกันแล้วอ่ะ บางคนเขาเลยไปสามสิบนู่น
อืม เขาขยันกันมากๆเลยขอบอกเลย
เพราะเมื่อก่อนมันก็มีมันมีถึงแค่ไอ้ steel bar ไง
อืม
ถึงแค่ steel bar กับไอ้พวกเออเหล็กไฮอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
พี่โรก
หืม
พี่เป็นชนเก่าแก่ที่อยู่ที่นี่มาถูกต้องไหม
ถูกต้อง
พี่อยู่ตอนตอนนั้นพี่อพยพมาตอนเดือนอะไรนะ ครั้งแรกที่พี่เข้ามาที่นี่
เอาเดือนเลยเหรอ
ไม่
เอาเดือนเลย
นานเท่าไหร่แล้วที่พี่อพยพไปที่อื่นฉันถามแบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่า
อ๋อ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 เออก็จริงอ่ะแบบนั้นจะได้รู้ว่าฉันอยู่ช่วงไหนบ้างอืม ฉันหายจากที่นี่ไปประมาณสองถึงสามเดือนแล้ว
โอ้
ใช่ ประมาณนั้น
แล้วเริ่มต้น
เรามีสงครามนะ
ที่พี่เข้ามา
อืม
แล้วสหายพี่
เราก็ เออเรียกว่าเดินทางออกจากที่นี่ไปพร้อมกันน่ะหลังจากจบสงครามกับพวก ใช้มนต์ดำอ่ะนะ
สงครามกับพวกใช้มนต์ดำ
ใช่ตอนนั้นพวกฉัน
ฉันรู้แล้วฉันพอที่จะได้ยินมันบ้างนะ
ใช่เหรอ
ใช่สิ
พวกฉันเป็นกลุ่มแรกที่เจอกับพวกนั้นแล้วก็รู้ถึงรู้ถึงเรื่องมนต์ดำแต่ก็ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครเชื่อพวกฉันเลย
เรื่องมนต์ดำ ตอนนั้นยังไม่มีใครเชื่อพวกพี่ถูกไหม
ใช่มีแต่คนคิดว่าพวกฉัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เข้าใจได้เข้าใจได้
เอออาจจะอืม
แล้วก็แค่ปล่อยให้เขาเจอเองน่ะ
เฮ้ย
เป็นเรื่องง่าย
ใช่เธอนี่รู้ใจจริงๆใช่เราก็แค่ปล่อยพวกเขาเจอกันเอง
ๆมันไม่มีใคร จนกว่าเขาจะเจอเรื่องราวเดียวกัน
ใช่เข้าใจหัวอกพวกใช่
เขาถึงจะเชื่อ
ใช่แล้วเข้าใจพวกฉันมากเลยนะเนี่ยใช่ใช่
เข้าใจได้
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะแล้วให้เขาเชื่อ
แล้วตอนนั้นกลุ่มสหายพวกพี่มีชื่อว่าอะไร ฉันถามได้ไหมสะดวกตอบหรือเปล่า
ตอนนั้นเหรอ ตอนนั้น
ใช่ใช่
เออจริงๆชนพื้นเมืองเราจะรวมกันที่วาบิติใช่ไหม
อ่ะฮะ
เห็นแผนที่อ่าที่วาบิติตอนนั้น
ฉันเคยไปเพราะว่าพี่ใช่ใช่ใช่
เคยไปใช่ไหม เออก่อนจะเจอกับสงครามเวทเอ่อพวกมนต์ดำเนี่ยพวกฉันคิดว่าเราอะทำสงครามกันมามาเยอะแล้วอะรอแมนก็เหมือนกันอะพวกเราก็เลยแยกออกจากวาบิติไปสร้าง
อืม
ไปสร้างที่กบดานใหม่หมู่บ้านใหม่ ที่
อ่าฮะ
เออเหนือสตรอเบอรี่ไปจริงๆตรงนั้นน่ะพวกฉันเป็นคนสร้างไว้เองอะ เห็นหรือเปล่าอะที่เป็นช่องเขาอะไรสักอย่างที่นั่นอ่ะ
อ๋อ ช่องเขาอ่ะฮะ
ใช่เราเรียกว่าช่องเขาเซนติเนลอ่ะ มันเป็นชื่อเผ่าใหม่ของเราอ่ะใช่
แล้วก็พี่ก็อยู่กันที่นั่น
ใช่แล้วเราก็อยู่กันที่นั่นแล้วเราก็ตกลงกันว่า เราจะจากที่นี่ไปหลังจากสร้างที่นั่นไว้เสร็จแล้วอ่ะ ใช่
แล้วพี่ก็กลับมาอยู่ใหม่
ถูกต้องแต่ตอนนี้ก็อยู่กันไม่ครบหรอกนะเซนติเนลก็กลับมาแค่ไม่กี่คนน่ะ ก็เป็น
เซนติเนล เป็นชื่อที่ดี
อืม ใช่ชื่อดีๆใช่ไหมเป็นเหมือนกับ ชนเผ่าที่คอยปกป้องพื้นที่ตามธรรมชาติ
ดูสงบ
อืมเรา พวกฉันไม่เคยหาเรื่องใครก่อนเลยนะ อืม
พี่ใช้เวลารอค่อนข้างนานเพื่อให้คนที่นี่พิสูจน์ตัวเอง ว่าสิ่งที่พี่พูดมันจริง
โอ้ใช่นะ
ค่อนข้างเป็นคนที่รอได้นะนี่
อ้าวก็ในเมื่อตอนนั้นใช่ก็ เราทำเต็มที่แล้วใช่ไหมล่ะทุกคนก็ทำเต็มที่แล้ว เราก็เลยเลือกที่จะถอยกันนะ
เข้าใจได้
นั่นแหละอย่างที่บอกหลังจากที่สร้างตรงนั้นเสร็จเราก็ ตกลงที่จะเดินเรือจากไปอย่างสงบดีกว่า ให้เรื่องมันค่อยๆนั่นแหละแต่มันก็
ยินดีที่ได้เจอพี่อีกครั้ง
โอ้ก็ยินดีเช่นกันที่ได้เจอคนที่เข้าใจพวกเราเหมือนกันนะใช่จริงๆช่วงนั้นพวกเราก็หลายคนก็เจ็บปวดเหมือนกันเพราะไม่มีใครเข้าใจอะไร
ที่นี่เปลี่ยนไปไหม หลังจากที่พี่กลับมาอีกครั้งอะ
อืม อันที่เห็นได้ง่ายก็คือรอแมนรู้สึกว่าจะเป็นกลางมากขึ้น แล้วก็ดูเป็นรอแมนอะนะ
อืม
แล้วก็ดูเป็นเจ้าหน้าที่แล้วอะเมื่อก่อนอะนะ
อ่า
เรียกว่ากุ้ยอะ
เข้าใจได้เขาแค่
ใช่นะ
แค่ในนามเป็นลอแมนแค่ในนาม
ใช่เป็นรอแมนแค่ในนามแต่รู้สึกว่าน่าจะดีเท่าที่สองสามวันมานี้รู้สึกก็สมแล้วที่เป็นรอแมนอะใช่
แล้วตอนนี้พวกพี่กลับมากี่คน
อืมไม่เยอะหรอกไม่เกินไม่ถึงสิบหรอกแต่เราก็กระจายกันใช้ชีวิตนะไม่ได้แบบว่ารวมตัวกันไปทำเรื่องไม่ดีหรือว่ารวมตัวไปทำอะไรอ่ะเราก็ตอนนี้เราต่างคนต่างอยู่กันอยู่อะ
แล้วเจ้าพี่ไปได้เจ้าจิ๋วนี่มาจากไหนอะ
เจ้าจิ๋วนี่หรอได้มาตอนไหนนะเอน่าจะช่วงนั้นน่ะช่วงที่จากไปอ่ะก่อนจะจากนะ
ใช่ อ๋อ
ก็เจ้าฮัสกี้นี่มันก็มาได้ช่วงสองเดือนสามเดือนที่แล้วใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
ใช่ใช่ไหมน่าจะช่วงนั้นน่ะ
ราคามันสูงมากๆเลยนะ
ถ้าตอนจะขายยังไงมันเป็นตัวแล้วอ่ะ
ใช่
<laughs> อยากจะขายอยู่อะ
เอาไว้ให้ช่วยพี่ทำงานดีกว่าน่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมดูตามันสิมันไม่อยากจากฉันไปหรอกแล้วเราอ่ะเราได้ลองเคยลองปล้นกับเขาหรือเปล่า
อ่า น้องไม่มีคาราวาน
เอ้
เคยโดนเคยแต่โดนจับไปเป็นตัวประกันน่ะ
ย พี่ๆตั้งมากมายไม่ยอมเลือกกัน
<chuckles>
ไม่ยอมเลือกคาราวานไงหมายถึงอ่ะเออพี่ๆตั้งเยอะแยะน่ะใช่
<chuckles>
นะไหมมันต้องอัดมันต้องเข้าสักอันอ่ะนะใช่เข้าประตูเต็มๆเลยสินะ
<chuckles>
อันไหนไม่ตั้งใจมันมักจะเข้าเป้าอ่ะฉันอ่ะ
<laughs>
โอ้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 เสียงเด็กเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
<chuckles> โอ้ยพี่ทำฉันเลิกยังไงล่ะ <chuckles>